โอ้โหต่อแถวอะไรคะดีไซน์
ซื้อไอติม
ไอติมอะไร
mixue
<laughs> ไปรู้มาจากไหนว่าเขากำลังฮิตฮะไปรู้มาจากไหนว่าเขากำลังฮิตกำลังดัง
TikTok
โอ้โหต๊อกตอก
น้อง TikTok
นี่ แถวยาวเลยรออ่ะแม่ก็ไม่เคยกินนะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างอ่ะเออดีไซน์ก็ไม่เคยแล้วหนูรู้ไหมว่ามันมีอะไรขายบ้างเท่าที่เห็นมีไอติมมีน้ำเฮ้ยมีชาไข่มุกด้วยดีไซน์ชาไต้หวัน
ไม่เคย ไม่
เฮ้ยเหมือนน้ำเสาวรสเลยอะ <laughs> แล้วบ้านเราไม่ชอบกินเสาวรสอะ จะถึงคิวแล้วตกลงดีไซน์จะเอาอะไรมันเหลือไอศครีมวัฟเฟิลเหลือน้ำมะนาวแล้วก็เหลือ ไข่มุก brown sugar เฮ้ยมีสตรอเบอรี่ซันเดย์ด้วยนะไอติม ดีไซน์แบบไหน
เอาโคน
โคนใช่ป่ะ
แม่สั่งให้หน่อย
โคน15 บาท แล้วก็เอาอะไรดีอะชาไข่มุกหรือว่า
พอ 15บาทสองแล้วก็น้ำมะนาวหนึ่ง
เอาน้ำมะนาวเนาะโอเค เอาไอศครีมวัฟเฟิลค่ะ2 อัน แล้วก็น้ำมะนาวแช่เย็นหนึ่งจะลองชาไข่มุกก็กลัวกินไม่หมดลองไหม
ฮะ แก้วเขาใหญ่เขายาง
เพิ่มได้ไหม เพิ่มไข่มุก brown sugar <laughs> ไม่เดี๋ยวมันไม่แล้วใจ ใช่ไหม
แป๊บเดียว
โอ้โหปากเลอะขนาดนั้นนี่น่ากินไหม
อืม
มันคืออ๋อมันไม่ใช่ชานมมันคือไข่มุกมันคือเมนูไข่มุก brown sugar ก็คือเป็นไข่มุกตรงนี้กับไอติมโอเคปะนั่งหนูชิมได้ยังไอติมเป็นไง
ใช่ แล้วก็มีไอติม ชิมแล้ว
รสชาติเหมือนนมเม็ด ไอติมมันอะ
นมอัดเม็ด
ประมาณนั้นคล้ายๆระวังร่วงนะ
ไหนแม่ชิมหน่อย เหมือนนมอัดเม็ด
ใช่ไหม
ใช่เลย นมอัดเม็ดชัดๆเป็นไง
ชิมหน่อยของแม่
เออ
ไข่มุก brown sugar
ไข่มุกจะติดคออะ
อย่าติดคอค่อยๆเคี้ยว อย่ารีบกลืน หนึบเกินเดี๋ยวติดคอ
อันนี้เท่าไหร่
40
40
ไอติม15 บาท น้ำมะนาว20อันนี้40
อันนี้ทำไมอร่อยกว่านี้
จริงอร่อยกว่า
จริงเหรอ มันม
เพราะมันมีไข่มุกไง
ี brown sugar ผสมหรือเปล่า มันมีน้ำเชื่อม brown sugar ผสมอยู่เห็นไหมเนี่ย เป็นชั้นๆชั้นๆอยู่เนี่ย
อันนี้รสชาตินมอัดเม็ดอะ
อ่ะ มีน้ำมะนาวอีกชิมน้ำมะนาวแม่ชิมอันนี้หน่อยสิ ตักจับไว้หน่อย จับไว้ นี่ไงมันมี น้ำเชื่อม brown sugar ผสมอยู่นี่
อร่อยอ่ะเนื้อ
เป็นไง อยากกินมากสรรหา ไม่รู้ไปสรรหามาจากไหนเป็นไงสมใจอยากไหมคะ อร่อยไหม
TikTok อ่ะดิ
คิดว่าอร่อยไหม
อร่อย
โอเคอยู่ใช่ไหม ไม่เสียเที่ยวใช่ไหมเออ ระหว่างยี่ห้อที่หนูชอบอ่ะ
ไม่รู้
กับอันนี้ <laughs> สำหรับแม่ถ้า
เสมอ
สำหรับแม่ถ้าเป็นไอติมนะ แม่ชอบอันนั้นแต่ถ้าพูดถึงราคาอันนี้ถูก อาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งมาหรือเปล่ามาตีตลาดไง
มานานแล้ว
อ๋อมานานแล้วเหรอ ถ้าพูดถึงราคาไอติมอันนี้ถูกกว่าแต่รสชาติแม่ชอบของอันนั้น
มันเป็นของจีนนะ
คนจีนมาซื้อเยอะมาก
แต่เมนูนี้อร่อยอยู่ไปกินกันกินโดนัทดีกว่าอยากจะได้หิวข้าวไปบ๊ายบายนะทุกคน
ข้างในคืออาหารซัมซุง